หมดบ่อยาคเงินสัมเป็นกับเมื่อยใจน้ำละค่ามันแห้งนี่พี่น้องจางกับ,บนันนี้พี่กายนี่ก็ได้อยู่แปกดกระตุนแปดกระตเนี่ยจักหลานติบฟูอีอยู่วอปี้จีมาน,นี่ยังโหกยังขีดหนักอยู่คนอื่นอ่างน้ำราค่ามั่นพี่น้องเพา่คนบริจาคแบบรถมาสื่อหอดสวนเลยเนาะแฮมเบอร์ ขอกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีฟซีเวอร์สุู่สุกคนจะมาปลูกมะพาะกับสองซาลามานเดอสูพี่น้องไม่อยู่บ้านหนากก็กลมกลมวนขินพี่น้องอ้ไม่อยู่บ้านหนากลมปุ๊บเลยแก้มกแตกน้อยนึงแก้มแตกน้อยนึงเนาะมันลมมันเย็นแก้มแตกมนอยู่มะนาวสิภาพาไปบึงมั่นอยู่สวนแม่มะนาวเนาะปลูกหน่อยปลูกไร้สมัแล้วข้ามั่นจำแนาะพี่น้องมาฮอดแล้วจะพี่น้อง นีเด้อจ้ะอันนี้ก็สิเป็นเที่ยงนะกางไฮกางดงด้วยมาเบิงมันเนาะขวดไปยังบนท่านเคืงอยู่เนาะขวดไปยังบนท่านเคืองอยู่ยังขวดต่ออยู่เนาะกระคายไป้ยลยหลบแล้วเนาะโมเมนต์โมเมนต์มมนหวานนี้เนาะพี่น้อง้ายไป้ยลยหลบแล้วพ้นมาเอาหอดสวนเลยเนาะนี่ก็สิเป็นแป้นพักอีพี่น้องนี่เนาะเดี๋ยวเป่ปกัมาเอาแลยพี่น้องเ้ย เอาใส่กระสอบใวพี่มีรถมาสื่อหอดสวนเลยเนาะมีรถมาสื่อหอดสวนเลยไปเบิ่งเด้อเอาข้องกินออกมาส่งแม่เนาะพี่เนาะกะตากแห้งไว้นะพี่เนาะปั่นเอาเนะะาะกะไล่อยู่สิได้ไล่สอบอยู่เนาะถัดถักเก็บเบินนี่เนาะ นี่เด tamam. you know, ้อกงัดกับกำลังงัดอีเด้อพี่เนาะไปบึ่งน้ำกันว่าเด็นหน่อยเดินหาซ้ำได้คนคนดูแห้งเรจะจางคนมาซอยเนาะพี่เนาะจางคนมาซอยเด้เพราะว่าเห็ดเองกับบัวไว้มันนัดมันต้องใสแห้งกุ้ยพี่เนาะพี่เนาะสวนขางขากับเป็นสวนแค่จ้าได้พี่เนาะอันนี้ก็เป็นสวนเม่มะนาวทางปุ่นกับเป็นสวนพค่จ้าเนาะ กิ้วเขียวเลยพี่นนองเป็นสวนเป็นส,วน,นสวนเงาแจ้าคนบ้านเดียวกันนั่งใจคักแคะแลแม่ไปกินยยำสลัดนะฮะบ้าอะไรพี่นนองนี่มันหรือเนี่ยคักอะไรคักอะไรนี่มันแข่งแล้วไหมอืมมึงนค่นะ บัวใหญ่จังเลยบางนี uh, ่างก็งอทั้งพ่อพ mm. ีแม่มันเด้อดิฮู้พีด็กคนี้มันนะพ่อีแม่มันแค่นี้ปลูกปีที่สองนะพี่เนาะปีที่สองในการปลูกมันสปังนี่แตงกวาใหญ่บัวได้ใส่ฟูอเนาะแม่เนาะบัวได้ใส่ฟูอีบัวได้ใส่ยังเลยออืปลูกแบบธรรมศาสตร์เลย บได้ใส่ผุ้ยใส่ยังดอกไอันนั้นสวมข้าเจ้าอพี่น้องใวใหญ่เด้อดิเด้อไนะบักอืนี่นมา่ทุกาีหักนามกับพีงัดงั งัดงัดบออางัดเหเบิ uhm ้งเน่งัดบเป็นบอเคยงัดเอองัดไว้นานบอกงัดงัเขาจว่าเขาจะว่าต้องโยกกันบอกเขาจะว่างัดเินแล้ว่ลอยงัดเีกใขาอยยุมันงัด่าย่ยู่เอาะต้งไปเนียนเป็นได้อตายเลยแล้วขอยงัดนี่ยในหัวหมูใหญ่เงามูใหญ่คนงามเลอนเอาลูกบงลูกเบง ลองมึงลองมึงเหนียนห้ยงดยกเกก่อนยกเกก่อนยกเกก่อนอือเดียว้าวใหญ่นะฮักอหัวใหญ่ยู่มถึงฮักเนาะเนตำอืุณเนี่ย อมันใหญ่เขาสันย่อขึ้นดูนะสันย่อขึ้นดูค่ะอือฮักมึงไงล่ะฟองายขึ้นดูค่ะง่ายทองแกงแงงขึ้นดูค่ะอือขากระดิงหัวง่ายแต่สะอ่อนฟ้อยู่นะมึงดูค่ะอืเดี๋ยวสิลองงัดเบิ่ง์หกพี่น้องบนกั้งเหงาบู๊ สุดยอดมากเลยว้ายหัวใหญ่เด่กอืมพี่มบงงามกระโดดได้มันยดา้ราคาเป็นบางงามเนาะอืมห่อยไว้หมาบอกไหมจ้ะอืมชิลองงัดลองเหมืงเด้องัดได้ได้เลยเขาจะต้องเอาเขาทางนี้บ่อกได้นี่นี่บ่ แนนแท้ตาแท้ว้ายบุคคลบุคคลบุคคลทไมเลสตน่้บุคคลนลีนักแห้งอาอุ้ยบุคคลเอนะอุ้อออมยมได้มด้พี่น้องเดออ้อเพราะว่าเอ็นเพื่นเอ็นงัดขืนไฮคอนและชารสาทงัดข้นเองบ่ได้ตต้เอีฮัก สีหัวใหญ่เหดอกฮู้ฮักบดเลยพี่เนาะนี่ามามามาเอาอีกเอาอีกเอาแล้วพงตัวนี้สีขึ้นได้อี่บ่เลยเออฮหึได้อยู่ได้อยู่โอเคเอาอีกเอาอีกมามามา เติมนึงได้งัดได้นี่นี่หูดกดกนี่พี่น้องเอ้ยหูอเด้ออูออืออืท่านไดวะมัห่วงง่ามมันเด้อพี่น้องเติมเติมนึงได้งัดได้

ไอสีวานี่แหละเฮ้เหบนบอกย้ำมาเกไกๆนี่มาบังไกะกะโดมนว่างามก็ได้กระโดะได้พี่น้องมึงเนี่ยเฮ้ยงาเอืนองนี่ได้ตัง้ลยโล่พุ่นะเบนบอกนี่เบนบอเออนีพี่น้องมันเม่ยแขยงามเเลย เปลีป่ยนเบนี่นี่นี่นเงานีให้งามเกียร์ทีว่าคิดถึงเขาตาบบงามบอกกระดบว่างงามกดหนึ่งมานเด้อพี่น้องกรด้บ่างงามกดหนึ่งมานเด้องามเป็นที่ล้อได้หละกระดับบุงเนนะี่ยปอดเงานีให้งายจ้า yeah! ขึ้นมาเย่านพนนพี่น่ไงนะแ่าลยค้ายไจแล้วคล้ายสองตัวนึคล้ายสองตัวนได้จิกหลานแล้วมันบริเวณราคาปีนี้เนาะปีกายนตนวนึงก็ได้สี่หลานปลายแล้วคปีนี้นะปีกายตนวนึงก็ได้สี่านปลายแล้วปีนี้ต้นนึงก็ได้สองหลานกลัว ครึหนึงพุนาลค่หมดบ่อยาคครึ่งสัมแค่ลดลงหลายแหงน้อยสองตนได้แต่สามหลานป้ายหนึ่งขั้นสองตนน่ะได้ฮอดแปด้าหลานพุดิกายโลดอะไรดิโลองบรบอก่องเนาะขั้นข้าวุัละขืนขั้นขาขืนก็ยังบุรั่ละหองขายแต่หึงเติอแล้วชองบรรทก นี่กระลังขวดนี่กระจายอยู่นี่พระท่านกูเขาเอลยไล่เป็นกับเมื่อยใจแล้วมันข้ามันแห้งน้อพี่น้องจ่างกับวันนี้เพิงจ่างวันจ่างหิดประได้เพี่กายนี่ก็ได้อยู่แปดกระตุนแปดกระตุนเนี่ยเจ็ดล้านพี่กายแต่สามสิบล้านกูกลัวนี่แหละสามสิบล้านกูกลัวปีนี้หอดบวเคร่งขายเบิดนี่ปีนี้บุได้เคร่งนั่นละค่ะก็ลงลายเหรอพี่ลงลายแต่แต่ขาดจ่างกับสีพ่ออยู่บ่อปีปู่อีอยู่บ่อปีที่มานี่ ยังโบหูขีดก่อนเนาะยังคิดนักอยู่เกษซากันแช่กันจะมาเสาปู่เขาเปสิเสาปู่กับมาเสาเด้อเออนะยังคิดนักอยู่เมื่อไ่ได้ปีหนาราคามันฉีขึ้นอยู่บ่พี่เนาะสวนมันนี่มีอยู่สี่ลายสวนมันสี่ลายเพื่อสิเสาปู่กับมาเสาเลยเนี่งคุณท่านเราเป็นสวนมันเป็นสวนอื่นอื่นก็ไล่อยู่พี่น้องเลยเพราะว่าการตามนั้นผู้ใดอยากกันมาเสาปู่ อ่าเดิพี่น้องไปกินมาะซาวปูเดินใหญ่เป็นเหยี่ยวปูนะคนคนอ่างน้ำราค่ามันพี่เนาะคนประหยูแกล้องอยู่ก็มีแต่จ่างด้วยเอาปฏิทินเองด่างเขาซอยซอยน้ำเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องงัดเรื่องยังกับมีแต่จ่างเนาะนั่นนี่แล่นเป็นแถวอยู่ในงัดไหวแบกหลายๆได้ยุบจักที่งัดไหวได้ยุบจักจักสองตัวไป ตัวงัดไว้นี่เป็นแถวยินได้อยุติสองต้นไปแต่อยู่สองตนพี่น้องขอจบคลิปสำนึก่อนนะจ๊ะเพราะกัคดคลิปหนาแล้วนะพี่น้องเด้เเอฝากกดไล้์กดแชร์พด่ทำคอมเมนต์เป็นกลังใจใ,ในเด้นะอพ,ดดดพี่น้องขอบคุณหลายๆลด้วยค่ะกราบสวัสดีสบายดีเนาะค่ะพี่น้องมือเดียวนะจ๊ะขออภัยนำพอมมือจับโทรศัพท์เนาะผมมีคนจับหายตอนมากันยังโบเรทาย,ทยคุณท่าพี่น้อง มีควนจับให้กระเรยบริเตนทาเดดมาทายอยู่พี่บายบายพี่น้องเพะกันใหม่คิดหน้าแดดแดดพี่น้องเอ่ยมันี